โอเค สวัสดีครับ เราติดเกมนะครับวันนี้มาเล่นลิงครับผม เพราะว่าลิงเป็นตัวละครที่เรียกว่าพลิกเกมได้ดีครับ เนื่องจากว่าเห็นในทีมแล้ว เจอแวลไฮครับผม ต้องเลือกตัวที่มันมีประโยชน์กับทีมนะครับ ไม่ไหวจริงฮะ ต้องเกิดให้ได้นะครับ เกิดไม่ได้ทีมจะแพ้ครับผม ก็จะเน้นเป็นลิงสายคีเป็นหลักครับผม play safe ครับ play safe หลักๆ ยืนเลนนานๆ เก็บตังค์นานๆ แล้วเกิดไปทุบเขาครับ มาดูครับจะเป็นยังไงต่อ รอคลิปเกิดนะครับตอนนี้ คลิปมาแล้ว หลักๆจะอยู่ในพงหญ้านะฮะ เจอใครเอ่ย สี่ทีครับฟาดไป ก็ต้องกลับแล้วครับโดนไปขนาดนั้น กดฮิว damage ก่อนเลย วิอลิสมาครับผม เก็บไปหนึ่งครับผม เรียบร้อย boost หน่อย boost หน่อย พัวสามทีครับผมถอยกลับมา ยิงแรกนะครับ อลิสก็ยังยิงเวทแรงอยู่เหมือนกัน อุ้ยสตันครับ เกือบไป ดีนะไม่เข้าไม่ถึง ถอยกลับมาครับ ฮิวกันนิดหน่อย อลิสจะมาต่อหรือเปล่า น่าจะไม่นะฮะ เพราะถ้ามาต่อนี่ก็ใจถึงเหลือเกิน ใจเกือบตายครับผม ลิงมันต้องเล่นอย่างเงี้ยครับ โดดเรื่อยๆ หิวกันหน่อย หิวกันหน่อย น่าจะกลับนะครับ ไม่น่าอยู่ อยู่ต่อไปน่าจะไม่ดีบชีวิตเขาเอง ตอนนี้เลเวลสามเราเลเวลสี่ครับ คำรามกึกก้องนะฮะ คีบวกสิบเปอร์เซ็นต์ก็ช่วยได้เยอะครับ คีทีก็มีล้อเหมือนกันฮะ ยังไม่อยากเปรี้ยวมากตอนแรก รออลิเขาหลงเข้ามาก่อนนะ น่าจะมาแถวนี้ปะ ไม่มาฮะ เอ๊ะ โอมาไปไหน ไม่เห็นโอมาไม่เห็นอลิสครับ อุ้ย อืม stun ไปทีหนึ่ง ไม่เห็น play safe ก่อน play safe ก่อน เจออลิสแต่ไม่เจอโอมา เขาต้อง stun แน่ๆเลยเห็นไหม เราจะ stun เราแล้วครับ save ไว้ save ไว้ save ไว้ ใบครับผมถอยกลับมา นี่ก่อนเน้นคีครับเน้นคี อือหือ กลับไปก่อนครับยังไม่ถึงเวลาครับ damage ยังไม่พอ ลิงที่ดีต้องมี damage นะผมถอยมาก่อนถอยมาก่อน โอมาค่ะไอริสเราไป ไหนเอ่ยอลิสอลิสอยู่ไหน เดินออกมาไหมอลิสหายครับผมอลิสหาย น่าจะไป safe กันนะครับทางนู้น ไม่เจออลิสครับ เคลียร์ creep ก่อนทั้งนั้น ดูแผนที่อลิสไปกลางครับผมงั้นเอาเราป้อมบน โอ้ยลึกไปลึกไปเออตาย นึกว่าไม่มีคนอยู่ครับเจอสองเลยครับต่อสองเลยทีเดียวนะฮะ เราขึ้นมีดคีแล้วดาบคีแล้วครับ play safe play safe แหมเมื่อกี้ลึกเกินไปครับจริงๆถ้าไม่ลึกเมื่อกี้ไงก็รอดนะฮะ และเสียป้อมนะครับช็อตนี้พลาดเยอะครับ ยังตีไม่เข้านะฮะเอาตัวบางๆก่อนครับ เก็บไปได้หนึ่งครับ save safe ครับ save safe อย่าเพิ่งรีบครับ เราสายฟาร์มท่องไว้ในใจเราสายฟาร์ม เกิดแล้วค่อยแก้แค้นครับ อย่ารีบครับใจเย็นใจเย็น แต่กลางน่าจะได้นะ ไวโอเลตป่ะไวโอเลตป่ะ โดดทันฮะรอดไป กลับครับกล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 ับ เติมมานะครับผม ยังไม่เล่นเกมนะครับของไม่พร้อมฮะ เก็บมานาด้วยกันตีสดไปก่อนครับ damage ต้องมีนะครับ เพื่อการคีที่รุนแรงต้องมี damage ครับตีสดไปก่อน ถอยไปก่อนนะถอยไปก่อน อย่าแลกครับอย่าแลกเราไม่ใช่ตัวตัวสู้หนึ่งหนึ่งฮะเราเป็นตัวล้วงครับ รอปิดเดี๋ยวนะ เอามา ถอยมาก่อนครับป่วนอย่าให้เขาได้ไป เก็บไปหนึ่งครับไม่ได้แล้วครับโดน นั่นเข้าไปอะไรถ้า แล้วก็ยังดีครับได้ได้มังกรมา คุ้มอยู่เมื่อกี้ถือว่าเปรี้ยวไปหน่อยนะฮะแต่ก็ยังโอเคอยู่ถือว่าคุ้มค่าครับผม โดดหนีทันนะครับเตย ห้าวิเกิดครับ ต้องพยายามชดเชยในส่วนของตัวละครที่ไม่ได้ทำเกมให้เราด้วยนะฮะ เยอะเปล่าวะนั่น ไม่เสี่ยงดีกว่าไหม ฟังดูดูดูแล้วเหมือนจะเยอะเหลือเกิน ไม่มีตัวเข้าเลยครับมีแต่ตัวล้วงครับแล้วแต่ล้วงเกิดกันกันบ้างไหมนั่นน่ะ ห้าสิบครับตอนนี้อะไรเนี่ย ต้องเริ่มมีเจาะเกาะแล้วครับไม่งั้นเอาไม่อยู่ ได้มาแล้วคูดาวไวคูดาวไว ไม่อยู่ไม่อยู่ เคลียร์รถไป แววไฮโดนหลุงรัวๆเลยครับ อุ้ยอยู่เขาเฝ้าบ้านอยู่ครับถอยก่อนดีกว่า เอาไหวไหมเนี่ย ทาร่ามาครับถอยดีกว่า นาตาย่าก็มาด้วยครับ ถอยแล้วครับอย่างนั้นก็ยังแย่งได้ น่าจะหัวเสียพอสมควรนะโดนแย่งมังกรไป หกต่อสิบเอ็ดครับตอนนี้สกอร์ไม่ค่อยสวยเท่าไหร่เลย กลางได้อยู่นะนาตาย่าเนี่ยสตันให้หน่อยดิ ถอยแล้วครับเลือดน้อย ยังเรายังถือว่าทำ damage ได้เรื่อยๆนะฮะไม่ถึงกับแจกเท่าไหร่ เก็บเกรดไปเรื่อยๆครับ ไม่ทันครับผม เกือบตายอ้ายเกือบตาย ดีนะครับได้ไป เลนล่างมันจะมีฮิวให้เราอยู่นะฮะถ้าหวังว่ามีนะ ถ้าหากความฮิวยังมีอยู่จริงเอ้ยมีด้วย ป้อมแตกแล้ว น้องเต่าออมสินมาเป็นเงินให้พี่เถอะน้อง เก็บเงินทุกอย่างที่มีครับแจกคงแจกเพื่อนให้หมดครับ ได้ฮิวมาแล้ว ยิงกันต่อยิงกันต่อ อ้าว บนดันงี้มีมังกรแน่นอนครับ แจกกันให้เพื่อนครับ ถ้าเพื่อนรวยเราจะเราจะมีความสุขครับผม เฟรเลทูสมาแล้วครับ ถอยก่อนไหม เล่นไหนเล่นไหนเล่นไหน ถอยเลยครับลึกไป เราเป็นตัวลวงครับอย่าเปิดตัวก่อน ลิงโดดครับลิงโดดโหดมาก เกิดแล้วครับตอนนี้ ผลการ play safe ต้นเกมจะมาตอบแทนคุณในตอนปลายเกมนะฮะ เกิดแล้วเหรอ ค่อยๆเล่นครับค่อยๆเล่นลิงต้อง play safe ครับรอเกิดให้เพื่อนนะ ลิงมันโหดจริงนะเนี่ย พันหก ดันนะครับดันไป แจกกันให้เพื่อนเรื่อยๆครับ เพื่อนจะรักเราแล้วเขามีเงินจากเรานะฮะ สิบหกต่อสิบห้าตอนนี้สกอร์ ได้อีกหนึ่งครับ เพื่อนนั้นป้อมให้สวยงามมากครับแวนไฮครับผม ของเราเหมือนจะครบแล้วเนี่ย อ๋อต้องออกสร้อย กันเวทต่อครับ ถอยครับผมเลือดน้อย ได้ไหมอ่ะ หายไปเลยครับ ห้าคนเรียบร้อยผม จบเลยไหมจบเลยไหม จบครับผมตอนนี้เรียบร้อยผมเรียบร้อยชนะไปนะครับ นี่ฮะลิงเล่นประมาณนี้แหละครับ Play safe ดึงเกมไว้ครับแล้วให้เข้าจังหวะทีเดียวนะครับผม ถ้าเกิดเกมยืดยังไงลิงของครบมันโหดอยู่แล้วฮะ play safe ไว้นะครับแล้วชีวิตจะดีงามพระรามแปดมากครับผม โอเคขอจบคลิปนี้แต่เพียงเท่านี้นะครับเจอกันใหม่คลิปหน้าป๋าลาไปก่อนสวัสดีครับผม อ่ะได้ดูของตอนท้ายก่อน ประมาณนี้ของเป็นดาบขี้เท้าวิ่ง เฟเลียทูธมีดขี้เคียวอมตะแล้วก็สุดท้ายเป็นสร้อยคอกันเวทนะฮะ ถ้าเกิดอยากแรงไม่เอาสร้อยคอกันเวทก็เป็นไอ้นั่นก็ได้หอกเจาะเกาะโบเคนสเปียร์ผม ประมาณนี้ครับการออกของลิง สวัสดีครับผมไว้เจอกันคลิปหน้าถูกใจลืมกด subscribe ด้วยล่ะ